หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชามีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวา พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น สาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มี ตังสังฆังอภิปู
ธรรมยังบุตตสะภะคะวะโตปุปปภาคณมการังกโร มาเส ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หัน ธัมมังอกุศลธรรมังอัพยากตาธัมมัง กันตเมธัมมังกามาวจารังกุศลังจิตังอุปนังโหติ สอง โยปารามานังวาสันดารามานังวาธัมมารามานังวาธัมมารามานังวา ยังยังติหายวิเคปองหติ เยวะปนาตัสสมิงสมัยเยอัญเยปิอติปฏิปัญญาขันธา ปะขันโท สัญญาขันโท สังขารขันโท วิญญาณขันโท
อ่ะพร้อมแล้ว เรียนเชิญท่านประหยัดเพ็ญจันทร์และท่านผู้เกียรติทั้งสี่ขอบคุณท่านทั้งสี่อีกครั้งหนึ่ง ขอเรียนเชิญสู่
สังขารา อุปาดวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุจยันติ เตสังอุปสโมสุโข สัพเบสตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวหังมริสามิ นาทิเมเอตสังสโย
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังวัฏเมธานัง อาสวักยาวหังโหตุข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กัปปิยภัณฑ์ เพื่อใช้แทนปัจจัยสี่ แด่พระคุณเจ้าที่เจ้าภาพบูชาธรรม เพื่อพระคุณเจ้า ได้สมควร แก่สมณบริโภค ของพระคุณเจ้า ซึ่งมอบไว้กับไวยาวัจกรของพระคุณเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หากดวงวิญญาณของท่าน ตกอยู่ในที่ทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากดวงวิญญาณของท่าน อยู่ในที่สุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
พงษ์ถิ่นสัจยวนและคณะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเชิญสู่ที่รับรอง ด้วยความเคารพนะครับเชิญครับ
อิตายาชันทานาโสปะกปติ โสยาติธัมโมยังยังนิดาสิโต เปตานะโปจาจักตาอุลารัง บาลัญจะภิกขุนามโนปนินังโตเม ปุญญังปัสสุตังอนาปกันติตันโตสัมปเทวตา สัมมามุทธานุภาเวนัสนาโสติภวันตุเต สัมมาธัมมานุภาเวนัสนาโสติภวันตุเตภวันตุสัมปมังคลังราคันตุสังฆานุภาเวนะสนาโสติภวันตุเต
นมัสการพระครูถาวรธรรมนิเทศ เจ้าคณะอำเภอหลังสวน ละแมธรรมยุทธ เรียน ท่าน มีศักดิ์ ภักดีคง อดีต ผู้ร่วมงานกับผมที่อำเภอละแมท่านเป็นประมงอำเภอตั้งแต่ปีสองห้า ผมก็อยู่ทำงานที่อำเภอฝ่ายการศึกษานะครับ อยู่กัน สามสิบ ปี <laughs> ร่วมงานกันจนท่าน มีตำแหน่งสูงถึงอธิบดีกรมการปกครองแต่ก็ดีใจที่ท่านให้เกียรติกับชาวละแมนะครับที่ อธิบดีกรมประมงนะครับ ขออภัยด้วย แล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาคมเครือข่ายรักละแม เพื่อนสวนศีลหนึ่งสามของครูนิพา แล้วก็ น้องร้อยตำรวจเอกยุทธพงศ์ถึงเสพยวน ซึ่งนามสกุลเดิมของคุณแม่ ซึ่งผมเป็นเขยนะครับก็ นามสกุลเดิมก็คือถึงเสียบยวน ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสามคณะที่ให้เกียรติเป็นเจ้าภาพ ที่สำคัญยิ่งก็คือ หลังจากที่ทุกคนทราบข่าวคุณแม่พันธุ์ หรือที่ทุกคนรู้จัก คุณแม่เบี้ยวนะครับตามที่รู้จักในหลังสวน แถวไม่ว่าจะเป็นทับมอนหรือว่าแถวแหลมทรายหรือว่าแถวปากช่องนะครับที่ท่านอยู่ก็รู้จักคุณแม่พันธุ์ในชื่อคุณแม่เบี้ยว ท่านจากไปใน โดยโรคชรา เพราะไม่มีโรคประจำตัวคุณแม่พันธุ์นะ โดยที่คุณแม่พันธุ์นี่มีบุตรทั้งหมดก็แปดคนถึงแก่กรรมไปแล้วสองเหลือหก และที่สำคัญยิ่งก็คือ เมื่อทราบข่าวว่าท่านจากไป สถานที่ไม่พร้อม ก็ต้องขอบพระคุณท่านนายกของเราก็คือพี่ปารมนะครับพี่ปารมรติพัชพงศ์พร้อมกับทีมงานพี่เวกบ้างคุณสายันคุณทวีพวกนี้มาช่วยเคลียร์พื้นที่พร้อมกับน้องๆพี่น้องชาวเขาหลางช่วยกันเคลียร์ ไม่ เรา ทำให้คืนแรกก็ถือว่าการบำเพ็ญกุศลศพเป็นไปด้วยดีที่สำคัญยิ่งก็คือ พี่ๆน้องๆของครูนิพานะครับ เป็นน้องเพราะพี่เสียไปแล้วก็น้องๆแล้วก็ญาติ พี่น้องชาวเขาหลางนะครับก็ก็มาช่วยเรื่องสถานที่เพราะว่า มันมันเป็นพื้นที่สวนนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนสวนปาล์มตรงนี้ก็เป็นสวนผลไม้ก็ปลูกเต็มพื้นที่ก็จะต้องเคลียร์ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งนะครับเมื่อทราบข่าวว่าคุณแม่พันธุ์ เสียชีวิตก็พวกเราก็ตกลงว่าทำศพ ห้าคืนก็ยังเหลืออีกสองคืนนะครับเหลืออีกสองคืนก็คือวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็จะเคลื่อนศพคุณแม่ ไปสู่วัดเขาหลางในวันที่ยี่สิบสี่ ก็ฉะนั้นก็โอกาสนี้ก็ต้องขอขอ เรียนเชิญนะครับอีกวาระหนึ่งในวันที่สี่ก็จะทำการประชุมเพลิงที่สำคัญยิ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะเพื่อนครูนะครับเพื่อนครูที่อยู่ประจำการตอนนี้ก็ขอบคุณผอ.หลายท่านที่ให้เกียรติกับผมผมเกษียณมาตั้ง หกเจ็ด ปีแล้วคุณทิพาก็เหมือนกัน และวันนี้ก็เห็นภาพที่ว่า ครูรุ่นใหม่ๆ และเพื่อนที่เกษียณแล้วให้เกียรติมาร่วมงานตั้งแต่คืนแรกรู้สึกว่า ทางครอบครัว คุณแม่พันธ์ก็รู้สึกว่าดีใจมากเพราะว่าการศึกษา มันจะไม่ทิ้งพวกเรานะเราอยู่วัยไหนเราก็ต้องต้องศึกษาต้องเรียนรู้อยู่ตลอดฉะนั้นการที่น้องครูรุ่นใหม่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผอ.ผู้หญิงนะครับ <laughs> ที่ที่เราทราบกันว่าผอ.ผู้หญิงตอนนี้ก็เป็นผู้บริหารโรงเรียนกันมากก็ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอบคุณพวงหรีดนะครับ ทั้งหน่วยงานทั้ง เอกชนทั้งเพื่อนฝูงนะครับเอาพวงหรีดมาให้เพื่อให้เป็นเกียรติกับงานนะครับก็ถือว่าก็มากพอสมควรซึ่งจะไม่ต้องเอ่ยนาม โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้ทั้งทุกท่านเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยก็สวัสดีครับ